วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมต้นเหลืองชัชวาลที่ริมรั้ว ต้นเหลืองชัชวาลเป็นไม้เลื้อยที่ปลูกง่าย ปลูกแล้วมีดอกดกอย่างนี้เลยนะคะ ปลูกอย่างไรให้มีดอกดก วันนี้จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกๆคนนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
เมื่อ 2-3 ปีก่อนปลูกเหลืองชัชวาลไม่ค่อยออกดอกเลยค่ะ ออกดอกนิดเดียว จึงไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม้ชนิดนี้ออกดอกยากนัก ต่อมาไปค้นหาความรู้ต่างๆนะคะ ว่าทำไมต้นเหลืองชัชวาลที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านจึงไม่ออกดอก จึงรู้เคล็ดลับซึ่งไม่ใช่เรื่องลับเลยค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปนั่นเองค่ะ จึงทำการตัดต้นของเราที่มีอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ เพาะพันธุ์ใหม่ที่หน้าบ้านก็ยังคงไว้อยู่ที่เดิม เพาะพันธุ์ใหม่พอเป็นต้นเล็กๆก็นำมาปลูกตรงนี้ ซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้าน ทำไมจึงเลือกตรงนี้ เพราะว่าหัวใจหลักของเหลืองชัชวาลนะคะ ชอบที่ที่มีแสงแดด เพื่อนๆ หาพื้นที่ที่มีแสงแดดนะคะ โดยเฉพาะแสงแดด 50% ขึ้นไป หากแสงแดดน้อยกว่า 50% เขาจะไม่ออกดอก จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ อย่างที่หน้าบ้านย่าย่าจะเป็นสีเขียวหมดเลย พอย้ายที่มาปลูกตรงนี้ ปลูกไปประมาณ 6 เดือน ตัดกิ่งที่เขายาวเกะกะออก พอเราตัดกิ่งที่เขาเลื้อยไปไม่ตรงทิศทาง ที่เราไม่อยากให้เลื้อยไปตรงบริเวณนั้น เขาก็จะแตกใหม่เป็นดอกสีเหลืองอารามอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับในการปลูกเหลืองชัชวาลนะคะ หาทำเลหาที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ยิ่งแดดตลอดทั้งวันยิ่งดีค่ะ ต้นเหลืองชัชวาลขยายพันธุ์โดยการตัดกิ่งเป็นท่อนๆ และนำไปปักชำ เมื่อมีรากออกแล้วจึงนำไปปลูกในพื้นที่ที่เราต้องการ ชอบดินร่วนโดยทั่วไปที่มีอินทรีย์วัตถุ ก็คือจะมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ช่วงแรกรดน้ำเช้าเย็นนะคะ พอเห็นว่าต้นไม้ตั้งตัวได้แล้ว ก็รดน้ำแค่วันละ1ครั้งก็ได้ค่ะ เหลืองชัชวาลเป็นไม้เลื้อยที่เราบังคับทิศทางการเลื้อยได้ค่ะ จับปลายกิ่งพันไปทางไหน เขาก็จะเลื้อยไปทางนั้น สิ่งที่เราต้องการให้เลื้อย เช่นตรงนี้ย่าย่าก็นำอวนเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้ในสวนนะคะ มาขึงไว้เพื่อให้ต้นเหลืองชัชวาลเลื้อยขึ้นไป เพราะกำแพงบ้านเป็นกำแพงเก่าที่ต่ำเกินไปนะคะ กำแพงต่ำเกินไปก็ ให้เหลืองชัชวาลเลื้อยที่เราทำขึ้นมาใหม่ คือต้องการดูนั่นเองว่าเหลืองชัชวาลจะออกดอกไหมนะคะ ก็ทดลองดูย้ายจากที่เขาอยู่ที่ร่มรำไร ก็มาอยู่ที่กำแพงริมกำแพงหลังบ้าน ซึ่งกำแพงตรงนี้ต่ำไปนะคะ จึงปักเสาให้และก็อวนมาขึงเพื่อให้เหลืองชัชวาลเลื้อยขึ้นไป ก็เห็นผลทันตาทีเดียวนะคะ การทดลองในครั้งนี้คือต้นเหลืองชัชวาลออกดอกนะคะ ในขณะที่ เลื้อยเถาเลื้อยของเขายังยาวไม่เต็มที่นะคะ จะเห็นว่าเถาเลื้อยนี่ยาวไปแค่ประมาณ 1/3ของอวนเท่านั้นเองยังคลุมไม่ทั่วนะคะ นี่ขนาด 6 เดือน แต่ถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไป ต้นเหลืองชัชวาลก็จะเติบโตได้เร็วค่ะ ต้นเหลืองชัชวาลเป็นไม้เลื้อยที่นิยมปลูกกันเพื่อความสวยงามนะคะ และมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่งูกลัว เอ๊ะ มาดูหน่อยซิว่างูกลัวได้อย่างไร คือต้นเหลืองชัชวาลจะมีลักษณะพิเศษที่ซอกใบนะคะ จะมีส่วนที่คล้ายเล็บแมว ซึ่งมีความเหนียวความคม สามารถจับเกี่ยวตรงผิวหนังหรือบริเวณเสื้อผ้า จึงมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ทำให้งูกลัว งูไม่กล้าเข้าใกล้ เหลืองชัชวาลบางคนรู้จักในชื่อเล็บวิลา วิลาแปลว่าแมว หรือเล็บแมวนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เรียกว่าเล็บแมว ก็คือลักษณะพิเศษตามซอกใบ ตรงนี้จะจับตรงเนื้อเรานะคะ จะจับแล้วก็ดึงเนื้อเราไว้ค่ะ ปลูกง่ายโตเร็ว เราสามารถกำหนดทิศทางได้ เหลืองชัชวาลมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ช่วยดูดซับฝุ่นและฟอกอากาศ หากเราปลูกเป็นไม้เลื้อยคลุมหลังคา ก็ช่วยลดความร้อนให้ความร่มรื่นแก่บริเวณนั้น นี้ตรงบริเวณซุ้มประตูหลังบ้านนะคะ ก็เอาต้นเหลืองชัชวาลอีกต้นหนึ่งที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่ มาวางไว้แป๊บเดียวค่ะ เขาเลื้อยผ่านประตูเข้ามาในรั้ว ก็กลายเป็นซุ้มประตูโดยอัตโนมัติ เพราะเราไม่มีเวลาไปตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ มันดูร่มรื่นสายตาดี และก็ไม่ได้เกะกะใครนะคะ ตรงนี้ออกดอกน้อยกว่าที่หลังบ้าน เพราะตรงนี้ใกล้สวนยางจะมีร่มเงาของใบยาง ต้นเหลืองชัชวาลก็ออกดอกได้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ยังมีดอกบานอยู่ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย